สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านค่ะ ฮอดแล้วค่ะฮอดแล้ว
แวะมาชิมขนมได้นะจ๊ะ
เห็นเอื้อยแล้วค่ะ
ครับ ผมใส่ลอดช่องนะครับ น้ำแข็งได้ครับตอนนี้แอดแนะนำครับ กะทิอบบางเทียนนะครับของอร่อยดี
นี่แล้วค่ะ
เอฟ ซี ขอหนึ่ง step
เว้ยเพลงอิหยังอ่ะ อ่ะ
หวานเหมือนน้ำตาลไหมคะ ชงเก่งเวอร์
ซิมหนูค่ะ
ชงเก่งเวอร์ เป็นบาร์เทนเดอร์เหรอคะ
สวัสดี อุ้ย
มาแล้วลูกสาวฟ้าใสนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกสาวฟ้าใสมาแล้วนะครับผม
หนูลงไลฟ์เพื่อหนูจะถ่ายคลิปค่ะ
ได้ อันนี้ก็ เอฟ ซี จากช่องหลักช่องใหญ่นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านนะครับ
ว้า
ครับผมเนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับลูกสาวฟ้าใสวันนี้ก็มาอ่าเยี่ยมเยือนทีมงานสาวน้อยเรานะครับผม
ค่ะ
ที่หน้าเวทีนะ
วันนี้บุกค่ะ
อยู่แถวนี้เหรอ
แม่ค่ะ บ้านพ่ออยู่หนองคายค่ะ หนูอยู่หนองคาย
อ๋อบ้านเราโอ้ยใกล้ๆกันนี้สิบกว่าโล
สี่สิบโลค่ะหนูมา
สี่สิบโลอ๋อ
สี่สิบโลเอง
สิบโลเองใกล้
แรงกำลังใจพี่อุ๋งอิงวันนี้
มาเอื่อย
มาถึงนานหรือยัง
หัวขยางค่ะว่าเลยค่ะ
อ๋อ
แย่ค่ะ
ๆนี่นะครับผมน้องฟ้าใสนะครับ
มากับใครแม่
ผมก็มา
มากับพ่อกับแม่
หาเอื้อยอุ๋งอิงนะครับผม
แม่มาชิมกันได้นะคะ ขนมหวานแจกฟรีค่ะกะทิอร่อยดีแจกฟรีขนมหวานนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะแวะเวียนเรียนเชิญมาชิมกันก่อนได้เลยนะจ๊ะใช่จ้า แจกฟรีจ้า เนาะวันนี้น้องอุ๋งอิงมาแจกขนมหวานฟรีนะคะ ที่บูธกะทิอร่อยดีนะคะ ใครยังไม่ได้ชิม เดินมาชิมได้เลยนะคะ แจกฟรีอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เสื้อมีขายนะคะ อยู่ทางด้านขวามือสุดตรงนู้นเลยนะคะ
ฟ้าใสค่ะ
ชิมได้เลยนะคะ ขนมหวานจ้า แจกฟรีนะคะ แจกฟรีค่ะ เดินมาหยิบชิมได้เลยนะคะ ขนมหวานจ้าแม่มาชิมขนมก่อนจ้าเร็วๆมาจ้าแจกฟรีจ้าเร็วค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มาเร็วไม่ต้องเขินต้องอายค่ะ เดินไปหยิบได้เลยนะคะ วันนี้บูธกะทิอร่อยดีมาแจกขนมหวานให้ชิมฟรีนะคะ มีน้องอุ๋งอิงอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มาแจกชิมได้ค่ะ มาหยิบชิมได้เลยจ้า น้องอีกกลับมา อะไรจ้าขนมหวานแจกฟรีอยู่ทางด้านนี้นะคะ ใครที่อยากจะชิมนะคะ เดินตรงมาชิมได้เลย ขนมหวานจากกะทิอร่อยดีค่ะ
ค่ะ
แม่
ฟ้าใสน่ารักมากจ้ะ
ชิมฟรีค่ะ ชิมฟรีจ้า
เอื้อยค่ะ แอลมาได้เลยอย่ามาหาเอื้อย
สงสัย จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวี่แวว <laughs> เพราะวันไหน เขาคงกอดเมียกอดลูก ลูกสีว่าเราทำไม่ถูกรักเมียยังถูก
อันนี้เอ็มร้อยนะคะ
นั้นยังฝังใจ
ขนมหวานชิมได้นะคะจากมือมรกตจ้า
เอาแม่ชิม ชิมมา โอ้ยฮอนๆได้นะฟ้า ร้อนอยู่เลย
ใจน้ำแน่แม่พอได้มีใจน้ำแน่
ร้อย เออ
อยากเป็นนักร้องอ่ะทำไงอ่ะ ร้องได้แต่ร้องไม่เป็น <laughs> และชิมฟรีได้นะคะ หยิบชิมได้เลยค่ะ วันนี้เรามีสาวสวยมาแจกนะคะ ประมาณห้าสิบคนนะคะ สามารถเลือกหยิบได้เลยค่ะ เลือกหยิบได้เลยค่ะ วันนี้เรามีสาวสวยมาแจกห้าสิบคนนะคะ เลือกเอาคนไหนก็ได้ค่ะ หยิบได้เลยค่ะ ฮะ
ไป
ไปซื้อเสื้อได้นะคะ เสื้ออยู่ด้านขวามือนะคะ ราคาพิเศษพิเศษเลยค่ะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ
ชิมนะคะหวานขนมหวาน
วันนี้เรามีลายเซ็นน้องให้ด้วยนะ ไปซื้อเสื้อเสร็จก็มาหน้าบูธได้เลยค่ะ เจอเจอกับวงหมอรำน้องใหม่นะคะ
ได้กับเย็บไหมเนี่ย
ดาวคมิน น้องใหม่น้องเหลือน้อย และ นอกนั้นแก่หมด น้องเหลือน้อย
ชิมได้จ้า ชิมได้จ้า มาแล้ว
เขาสาวไทยข้างหน้า เขาล้างไก่ตรงไหน
นะเดี๋ยวให้คลิปเนี่ยต้องเข้าไป ไม่ใช่หนักปกไม่ใช่เบียร์ให้ลูกวะ
เมียของพี่แม่นี่หลีที่น้องเมียไปสร้างเป็น ใจโลดเป็นคันว่าเรื่องเมียมาสร้างบ่ใจซ้ำซา
บัตรหน้างานร้อยยี่สิบแล้วค่ะกว้างกว้างสถานที่
น้อหากิน ผู้หญิงเอ
สถานที่หน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจเด้อ ชีวิตเราเศร้าระทมขมขื่นทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายไม่ช่อชะบาไพลใจเอ๋ยใจของเจ้า
แล้วว่าที่นำเนี่ยไม่ใช่นี่ก็ได้นะ
นี่ เอาเอาแม่คือออกมาได้
อ่าแม่พูดหน่อยเนาะ
โอ๊ย
เสียใจเด้เมียก็เป็นเมีย
มาแล้ว
เสียดายเงินให้เจ้าผัวได้ส่งมา บอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางนางทักเอาใจมา
คลิปก่อนคลิปก่อนยังไปไหม
จ่ายเงินให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่แม่นี่หลีที่น้องเมียไปสร้างเป็น
นี่นะคะ เราบุกมาหลังหันแล้วค่ะ
ใจโลดเป็นคันว่าเรื่องเมียมาสร้างบ่ใจซ้ำซาน้อหากิน
ปิดคลิปนี้กัน ท่านี่
ผู้หญิงเออ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องฟ้าขออนุญาตไปหาพ่อขมอดก่อนนะคะ